อาคะ แม่ได้ทานยาแล้วหรือยัง
กำลังจะเอาไปให้ครับคุณหนู
เด็กสาวก็เหมือนดอกไม้แหละค่ะคุณ ยามเช้าดอกไม้เบ่งบานอยู่ในสวน เช้าวันเดียวกันก็ถูกนำไปไหว้พระที่วัด ไม่เหมือนน้องสาวของคุณ เธอเป็นดั่งต้นไทรรากชอนชัยฝังลึก เธอจะไม่ไปไหน เธอจะอยู่ที่นี่ เป็นสาวทึนทึกขึ้นคานไม่ได้ออกเหย้าออกเรือน วันนี้พ่อแม่ต้องแบกรับภาระดูแล แล้ววันหน้าจะเป็นใครล่ะ ก็พวกเรายังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ
ตัวฉันเองไม่เท่าไหร่แต่นาเวลีล่ะคะ ต้องมีอาคุณภาพแย่เป็นแบบอย่างให้เห็นทุกวันน่ะ ถ้าลูกซึมซับมาขึ้นมาจะว่ายังไง สาบานได้เลยนะวันหนึ่งลูกเราจะต้องอยากเรียนหนังสือลูกอยากเห็นโลกกว้างถึงตอนนั้นน่ะลูกเราจะเป็นยังไงครอบครัวเราจะเป็นยังไงประเทศชาติของเราน่ะมันจะเป็นยังไงลองคิดดูสิคะ
ไม่มีครอบครัวไหนที่จะข้ามแม่น้ำแห่งความตายไปได้ถ้ายังมีห่วง ตายไปวิญญาณก็ไม่ได้ไปเกิดใหม่ ไม่ต้องมาปลอบเลยจำปาโอ นี่กายตรี ความจริงนะอาจขมขื่นแต่ความจริงก็คือความจริงเธอปฏิเสธที่จะแต่งกับดามนดาเองนี่
พี่คะ พี่คิดจริงๆเหรอ ว่าฉัน ควรจะแต่งงานกับคนคนนั้น
ถามได้ เธออาจไม่มีความสุขทั้งชีวิต แต่อย่างน้อยเธอก็ได้ขึ้นชื่อว่ามีใครเอานะ ชีวิตที่ไม่มีสามีน่ะมันแย่สุดๆ
ง่ายๆเลยกายตรีวัวควายที่ไม่มีคนสนตะพายย่อมเป็นวัวควายที่ดื้อ
ใช่
พี่คะ พี่เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอคะ พี่อยากจะ ถูกสนตะไคร้ เหมือนวัวควายหรือเปล่า แล้วเราเป็นคน พี่เคยหยุดคิดสักนิดไหม ว่าเด็กผู้หญิงก็ฝันเป็นเหมือนกัน ทุกคนที่มีหัวใจไม่มีสิทธิ์ที่จะฝัน มีความรู้สึกสักนิดเหรอคะ
แล้วยังไงล่ะยะรู้สึกเป็นคนเดียวเถอะนะผู้หญิงที่มาจากตระกูลดีๆน่ะ เขาก็อยู่ในกรอบกันทั้งนั้น
ฟังนะกายตรีสิ่งที่พวกพี่สะใภ้ของน้องพูด พวกเขาพูดเพราะว่าเป็นห่วง
ที่พี่ชามพูดก็ถูกกายตรีพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะ เราทุกคนแก่กว่าและเราทุกคนก็เป็นห่วง
พวกพี่คิดว่าฉัน ออกเรือนไปซะได้ก็ดี จะได้ไม่มีภาระ ฉันเคยคิดนะ ว่าฉันเป็นลูกสาวของบ้านนี้ และจะเป็นไปจนวันตาย แต่ฉันรู้แล้วว่าไม่ใช่
ผมควรจะกดดันลูกให้เป็นไปตามสังคมที่มีแต่ความหวาดกลัวอย่างนั้นเหรอดาบูดาแก่กว่าผมอีกนะเขาจะให้ความสุขอะไรกับลูกสาวเราเห็นแก่ตัวจะตายแม่ภาษาอะไรทำกับลูกแบบนี้ทีนี้ยังอยากจะทำแบบนั้นอีกไหม
ยังอยากทำอยู่ เพราะนั่นคือหน้าที่ของคนเป็นแม่
เฮ้ย
แม่คะ พ่อคะ หนูเป็นแค่ ภาระของพ่อกับแม่ใช่ไหม
พูดอะไรอย่างนั้นไม่เลย ลูกไม่ใช่ภาระไม่ใช่เลย
กายตรีพูดจริงค่ะคุณพ่อ มันเป็นความผิด รู้เท่าไม่ถึงการ แต่ยังไงเธอก็ดื่มเข้าไปแล้ว ขวานที่ตกใส่เท้า ต่อให้ไม่ตั้งใจ มันก็ยังเจ็บและทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้
ใช่ ลูกเป็นภาระ ภาระของทั้งเราและสังคม ภาระของพี่ชายและพี่สะใภ้ของลูกในอนาคตด้วย
ทำยันตี
ลูกสาวไม่มีชะตาชีวิตเป็นของตัวเองอยู่แล้ว เส้นทางมันขึ้นอยู่กับพ่อตั้งแต่เกิด และขึ้นอยู่กับสามีเมื่อแต่งงาน นั่นคือสาเหตุที่ผู้หญิงควรจะหยุด หยุดดิ้นรนควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง จะสุขหรือว่าทุกข์ต้องขึ้นอยู่กับพระเจ้า ซึ่งพระเจ้าก็เป็นผู้ชายอีก ดังนั้นยอมรับซะเถอะ
ไม่เลยลูก ลูกไม่ใช่ภาระสำหรับพ่อ
คุณพ่อคะ จะปิดหูปิดตากายตรีจากความจริงไปถึงเมื่อไหร่ ที่คุณแม่พูด ก็เป็นความจริงไม่ใช่เหรอคะ
นี่กายตรี ผู้หญิงคนไหนก็ตามล้วนอับโชคด้วยกันทั้งนั้น เรายิ่งไม่สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้อีก แต่เราไม่ได้หยุดรักเธอเลยนะเรายังปฏิบัติต่อเธอแบบน้องสาวที่เรารักอยู่เสมอ
รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนในการหาคู่ให้กับเธอแล้วจู่ๆก็มาปฏิเสธ เราเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เล็กจนโตในบ้านหลังนี้แต่เธออยู่ที่นี่ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเพราะที่นี่ไม่ใช่
ของฉัน
ก็ใช่น่ะสิ ที่นี่ไม่ใช่ของเธอ บ้านหลังนี้ไม่เคยเป็นของเธอเลย
บ้านพ่อแม่น่ะไม่ใช่บ้านของลูกสาวนะ บ้านของสามีต่างหากที่เป็นบ้านของเธอน่ะ
อืม
ถ้าเกิดผู้หญิง เป็นเจ้าบ้านสามีได้ แล้วทำไมจะเป็น เจ้าบ้านบ้านที่ตัวเองเกิดไม่ได้ล่ะ ขอเพียงแค่มี ใครสักคนหยิบยื่นโอกาส
แปลว่าอะไร
แปลว่า ฉันจะไม่เป็นภาระของใครทั้งนั้น ฉันจะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ฉันจะสอนหนังสือให้กับเด็กๆ หรือแบบพี่ๆ ฉันจะช่วยงานของพ่อ ช่วยสานต่อธุรกิจต่ออีกทีหนึ่ง ฉันจะไม่อยาก เป็นภาระของใครทั้งนั้น
พอนะกายตรีในชุมชนของเราไม่มีผู้หญิงคนไหนในครอบครัวทำงานนอกบ้าน
เธอยังขาดอะไรอีกได้กินที่อยากกินได้สวมใส่ที่อยากสวมใส่จะเอาอะไรอีกเล่า
ความเคารพ พระเจ้าอาจลืมเขียนความเคารพในชะตาชีวิตของฉัน แต่ว่าพ่อได้สอน ให้ฉันอ่านเขียนได้ แล้วทำไมฉันจะ เขียนความเคารพในชะตาชีวิตของตัวเองไม่ได้
นี่กายตรี เธอแสดงความโง่มากเกินไปแล้วนะเธอไม่เคยเห็นความรักของพี่ชายคนนี้เลยจนบัดนี้ถ้าเธอไม่คิดใหม่ทำไมในวันพรุ่งนี้ เธอจะได้เห็นอีกด้านของฉัน
ไม่ใช่พรุ่งนี้พี่ ต้องวันนี้เลยกายตรีเธอต้องคิดใหม่ทำใหม่ที่นี่เวลานี้
เห็นไหมล่ะ เด็กผู้หญิงที่ไม่ได้แต่งงาน นี่แหละที่ฉันกลัวเป็นภาระพี่ชายตัวเอง และยังถูกพี่ชายตัวเองผลักไสอีก
แม่ครับเราผลักไสเธอเหรอเธอผลักไสเราต่างหาก
นี่ไงล่ะกายตรี เวลาที่น้ำล้นเขื่อนน้ำก็จะท่วม เขื่อนก็จะแตก เป็นสิ่งที่เกินขอบเขตที่สังคมให้ผู้หญิงไว้ เธอตัดสินใจด้วยตัวเอง นี่แหละสิ่งที่เธอจะได้ ถ้าไม่แต่งงานก็จะเป็นภาระของครอบครัวอยู่อย่างนี้ยังไงล่ะ จะคาดหวังอะไรอีก นอกจากภาระของสังคมน่ะ
แพ้แล้วล่ะทำยันตี คุณชนะ สังคมก็ชนะ วันนี้ผมรู้แล้วว่ามันสำคัญแค่ไหน สำหรับผู้หญิงที่ต้องมีสามี ผมจะไม่พูดอะไรกับคุณอีกแล้ว ทำอะไรก็ทำเลย เชิญเลย